สวัสดีครับผมบิ๊กพงษ์ระพีพบกันอีกครั้งในช่องอนุบาลคริปโตนะครับสำหรับวันนี้มาเก็บตกข่าวเล็กๆที่มีความน่าสนใจนะครับคือเมื่อวานมีข่าวหลุดออกมาว่ารัฐบาลจีนแบน crypto โดยสำนักข่าวชื่อดังของโลกนะครับพิมพ์แล้วก็กระจายข่าวนี้ออกไปจนทำให้ราคา crypto แทบจะทุกเหรียญนะครับร่วงกระจายไปหมดเลยแม้กระทั่งเหรียญใหญ่ๆอย่างบิตคอยน์ก็ไม่รอดนะครับ คำถามมีอยู่ว่าทำไมเหรียญถึงร่วงเพราะว่าการที่จีนแบน crypto ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับแบนมาไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบแล้วเป็นร้อยแล้วมั้งแล้วก็พอไปไล่จริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องเก่านะครับเอามาเล่าใหม่และก็ไม่นานมานี้เองมันก็มีการปราบปรามเหมืองบิตคอยน์แทบจะหายเหี้ยนไปหมดเลยคือประเด็นนี้ผมว่าน่าคิดนะครับเดี๋ยวเราลองมาวิเคราะห์กันดูหน่อยนะไล่ทีละประเด็นว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง คือ 1. ภาพข่าวส่วนใหญ่จะเป็นหน้าของประธานาธิบดีจีนก็คือสีจิ้นผิงแต่จริงๆแล้วเนี่ยธนาคารกลางของจีนต่างหากที่ออกมาประกาศว่าธุรกรรมทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับ crypto ถือว่าผิดกฎหมายอันนี้น่าสนใจไอ้คำว่าธุรกรรมเนี่ยมันครอบคลุมไปแค่ไหนบ้างก็ต้องมานั่งตีความกันอีกที เรื่องที่2ก็คือการประกาศอย่างเป็นทางการของธนาคารกลางจีน คือในประเทศจีนผมเชื่อว่ามีคนจีนถือ crypto อยู่เยอะ พอทุกคนได้ยินข่าวอย่างเป็นทางการผมว่ามันบีบเขาให้ขายของและเขาก็จะเทของทิ้งในกระดานเทรดโดยเฉพาะใน Binance หัวปี้แล้วก็ OKX ผมเชื่อว่าเขาไม่ต้องการมีปัญหากับรัฐบาลจีนและถ้าเกิดใครตามข้อมูลวานก็จะเห็นว่ามันไม่ได้มีไม้ใหญ่ๆเทลงมานะครับมันเป็นลักษณะของรายย่อยเทลงมาแต่ว่ามันค่อนข้างเยอะส่วนกระดานเทรดฟิวเจอร์อันนี้น่าสงสารครับเพราะว่ามันมีพอร์ตระเบิดมากมายเลยนะครับมีตัวเลขมาว่าถึง450ล้านเหรียญ ผมว่ารู้สึกช่วงนี้จะเป็นฝันร้ายของสายฟิวเจอร์นะคือมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้ถูกบังคับขายหรือที่เรียกว่า liquidate โอ้โหเยอะมากเลยนะครับแล้วก็มาอย่างแท่งยาวๆเพียงไม่กี่นาทีเองเรียกว่าตั้งรับแทบไม่ทันเลย ข้อที่3นะครับก็คือพูดถึง Binance เนี่ยเจ้าของเป็นคนจีนและลูกค้าจำนวนไม่น้อยก็เป็นคนจีนผมว่าจิตวิทยาน่าจะได้รับผลกระทบไปด้วยทำให้เหรียญ Binance นะครับคือ BNB ร่วงอย่างต่อเนื่องทั้งที่เป็นเหรียญที่มีพื้นฐานดี ข้อที่4นะครับการย่อของ Bitcoin ที่ผ่านมาหลังจากจีนแบน Bitcoin หรือ crypto นะครับครั้งนี้ถือว่าย่อน้อยนะครับเราลองมาดูตัวเลขกันนะคือในปี 2013 เนี่ยมีการแบน Bitcoin เนี่ย Bitcoin ย่อถึง 50% ถัดมาปี 2017 ก็แบนอีกครั้งนะครับ Bitcoin ก็ย่อ 26% แล้ว 2021 ที่มีการปราบปรามเหมืองขุดบิตคอยน์ทำให้บิตคอยน์ย่อไปถึง 19% แต่ครั้งนี้นะครับถึงแม้ว่าจะมีการออกข่าวอย่างเป็นทางการก็ทำให้บิตคอยน์เนี่ยย่อเพียง 5% เท่านั้นใช้เวลาไม่นานนักมันก็ค่อยๆฟื้นตัวไล่ราคาขึ้นไปข้างบน ข้อที่5นะครับหลังจากข่าวออกมาแล้วก็มีสวท่านหนึ่งของอเมริกานะครับออกมาชิงซีนทันทีเลยว่าเฮ้ยไอการที่จีนแบน crypto ครั้งนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่อเมริกาจะชิงความได้เปรียบจีน ในแง่ของโครงสร้าง ผมนั่งดูทวิตนี้ก็นึกถึงว่าเฮ้ยการพูดอย่างนี้นั่นก็หมายความว่าเขายอมรับว่าโครงสร้างทางด้าน IT หรือโลกของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยตามหลังจีนนะประเด็นนี้ก็น่าคิดนะ ข้อที่6นะครับคือจีนแบน crypto แต่ตัวเองก็ทำ crypto ของตัวเองในชื่อที่เรารู้จักกันก็คือดิจิตอลหยวนคือสรุปแล้วเนี่ยรัฐบาลเขาเนี่ยไม่ได้เกลียด crypto หรอกแต่ว่าเขาเกลียดที่เขาควบคุมไม่ได้ตรวจสอบไม่ได้ต่างหากผมกำลังคิดอยู่ว่าวันที่ดิจิตอลหยวนออกมาแล้วกระจายออกไปนอกประเทศเนื่องจากการค้าเนี่ยคนที่รับเหรียญนี้เขาจะคิดยังไงครับเพราะว่ามันน่าจะมีฟังก์ชันการ freeze เหรียญด้วย นั่นก็หมายความว่าคุณรับเงินมาแล้วจากการค้าขายถ้าเกิดมีอะไรไม่ถูกใจขึ้นมาเนี่ยรัฐบาลสามารถสั่งอายัดได้ผ่านการกดปุ่มนะ ก็ต้องไปคิดกันต่อไปนะเอาละครับท่านคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นเหล่านี้ก็ลองคอมเมนต์กันมานะครับช่วยกันวิเคราะห์และก็ท้ายสุดนี้นะครับถ้าท่านเห็นว่าคลิปแบบนี้เป็นประโยชน์ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์เป็นกำลังใจสักนิดนะครับใครที่อยากเข้ามาร่วมกลุ่มไลน์เพื่อแบ่งความรู้ปันประสบการณ์ไปด้วยกันก็ให้คลิกลิงก์จอยมาได้เลยตามลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่างสำหรับวันนี้สวัสดีครับ